สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Aomzaa พาแกะกล่องนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาดูกันว่าของในกล่องใบนี้คืออะไรพอดีออมไปสั่งสินค้า ซึ่งเป็นสินค้าแบบ Exclusive มานะคะ และนี่ก็คือเซนเจน MAC นั่นเอง เครื่องสำอาง เป็นคนที่ซื้อเครื่องสำอางแบบน้อยมาก ไม่ค่อยซื้ออะไรเท่าไหร่ จะบอกว่าเป็นคนสวยอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ค่อยจะใช้เครื่องสำอางนะคะช่วงนี้หลังจากงานมันก็น้อยลงอะเนาะ ของที่มีมันก็เยอะแล้ว ก็เลยไม่รู้จะซื้อไว้ทำไม แต่ที่ซื้อ box set กล่องนี้มาก็เพราะว่า เขา X กับ Lisa ทุกคน แล้วเราชอบ Lisa มากนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของ Lisa แบบ แทบจะคือทุกเพลงเลยอะแล้วก็ดูแบบคลิปของ Lisa ตลอด แล้วก็เห็นว่า MAC เนี่ยเขา X กับ Lisa นะ แล้วก็เลยไปกดสั่งซื้อของมา เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไร คือไม่ได้มีแค่เครื่องสำอางที่เราสั่งอย่างเดียว เขาบอกว่ามันมีของแถมให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันนะคะ แต่สังเกตเห็นนะว่า คือแอบแกะดูนิดนึงแล้วแหละ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหกอะ ดูดิ มันไปหมดเลยอะน่าจะมี something หกนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ something หก อันนี้เขาจะ ใส่กล่องมาแบบดูดีมาก แกะออกมาหรือ ต้องมีอะไรหกแน่ๆเลยอะ อ๋อ ด้านในก็จะห่อกระดาษมานะคะ ซึ่งสกอตเทปนั้นมันมาก แล้วฝากล่องก็ไปด้วยเช่นเดียวกัน มันคงจะมีอะไรหกจริงๆแหละอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ด้านในกล่องจะมีอะไรบ้าง อะไรบ้าง ดูก่อน Mac Extra Dimension Skin Finish Choco ก็คือเอาไว้แบบ Shading Highlight อะไรอย่างนี้นะ แกะดูแป๊บ ที่ซื้อคอลเลคชันนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสีมันสวยด้วย ดูสิทุกคน นี่นะคะ สีด้านใน อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ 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 มีความแบบ เงาวิ้งวับมากเลยอ่ะ โอ้โห เห็นของที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย ดู อ่ะ ให้ดูเนื้อมันนะคะ เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้เลย เงาเงาวาววาว ประเด็นคือ ไม่ได้เอาแปรงมา ก็ไม่เป็นไร ให้ดูเฉยๆแล้วกันว่าข้างในมันมีอะไรนะ อันเนี้ยกล่องติดไว้ว่าราคา 1,950 บาท ก็เป็นราคาที่ทำซื้อมานั่นแหละ อันแรกผ่านไป อันต่อไปที่สั่งมา คืออันนี้ค่ะ MAC Power Kiss Liquid Lip Color Sorry Not Sorry เอ้ย น่ารักมากเลย นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นโลโก้ MAC X Lisa เหมือนเดิมนะอันนี้ แล้วก็ตรงฝาของลิปอะมันก็จะเป็นสีม่วง เป็นสีของคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นเฉดสีประจำของคอลเลกชันนี้ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวลองทาให้ดู สีกันชอบมากเลย อู้ สีแบบว่า นี่คือสีที่ออมชอบเลยนะ ออมเป็นคนชอบสีประมาณแบบสีส้ม สีอะไรเงี้ย
เฮ้ย เนื้อก็ดีมากๆสมชื่อของ MAC เป็นคนที่ชอบใช้ลิปของ MAC อยู่แล้วนะคะ
แต่ ปกติจะใช้ลิปที่ เป็นแท่ง พูดตรงๆเป็นผู้หญิง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกลิปนั้นว่าอะไร ก็เป็นแท่งสีดำๆน่ะ <laughs> ไม่ถนัดด้านนี้จริงๆ ด้านแบบความสวยความงาม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลิปแบบลิควิดนะคะ สีออกมาจัดจ้านสวยงาม เฮ้ย ชอบ เลิศมาก อันนี้ราคา 1,300 บาท ราคาโหดเหมือนกันนะ ก็ MAC อ่ะ อันอื่นก็แพงกว่านี้ถ้าจำไม่ผิด ไม่ค่อยได้ซื้อของพวกนี้มานาน
อ่ะต่อไป อันนี้เป็น MAC Glow Play Lip Balm Rouge Awakening ใช้ทาบนริมฝีปาก เอ๊ะ มันคืออะไร สั่งอะไรมา อ๋อ ดิฉันสั่งสีนี้มาเหรอ เอ๊ะวันนั้นเราสั่งอะไรมาวะ เหมือนสั่งอะไรอย่างอื่นมาวะ สั่งยังจำไม่ได้ อันนี้เหรอมั้ง
อ๋อ รู้แล้วทุกคน อันนี้มันก็ของแถมนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ นึกออกแล้ว ก็เราสั่ง คือประเด็นอะกล่องเนี้ย ของแถมเยอะจริงๆ ไม่รู้จะพูดว่าไงดี ของแถมมันเยอะมาก คือถ้าเราซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท มันจะมีตัวไฮไลท์อยู่ในนี้ยังไม่ได้หยิบมาให้ดูนะคะ คือจะได้เป็นกระเป๋า แล้วคืออยากได้มาก ก็คือถ้าซื้อครบ 3,000 บาทอะมันจะได้กระเป๋าใบนี้ด้วย ทีนี้ พอลองบวกดู อันนี้มันก็ 1,900 อันนี้มันก็ 1,300 ก็ 3,000 กว่าบาทแหละนี่ 3,000 นิดๆแล้วนี่หว่า แสดงว่าเนี้ยของแถมก็ว่าอยู่ว่าเป็นคนไม่สั่งลิปแบบนี้มานะ แล้วสีแบบ แต่ก็เป็นสีที่ชอบอยู่ดี สีส้ม อ๋อ มันเป็นลิปบาล์มบอกไม่ถูก เหมือนเป็นลิปสีแหละ แต่เป็นบาล์มด้วยนะคะ ทาเข้าไปก็ ไม่เห็นอะไรแล้ว เพราะสีเมื่อกี้จัดกว่า Glow Play โอเค อันนี้ไม่ใช่คอลเลกชันของเขา แต่ว่าเป็นของที่เขาแถมมาให้นะคะ นี่ มูลค่านี้ก็ 1,050 บาท นี่ ได้ของมาทั้งหมด 3 ชิ้นแล้วนะตอนนี้ อันนี้คือของที่สั่ง อันนี้คือของแถม ของแถมชิ้นต่อไปโอ้โหเจอแล้วว่าอะไรมัน บอกเลยว่าอ่านไม่ออกแล้ว เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ ตัวอักษรมันเลือนลาง น้ำมันมันเลอะไปหมดเลย MAC Fix Magic Radiance อ๋อ อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าค่ะ เขาบอกว่าให้ฉีดก่อนหรือหลังแต่งหน้า อ๋อ รู้แล้วที่ฉีดแล้วมันจะดู glow glow ปะขอฉีดลงมือก่อนนะ เป็นคนแพ้ง่ายด้วย อ๋อ มันเป็น mist เป็นไงคะ สวยวิ่งเลย ใช่เหรอวะ <laughs> อ่ะ เป็นของที่เขาแถมมาให้เราลองนะคะ ก็ได้ความหอมแหละ ถ้าใครชอบฉีดเวลาหลังแต่งหน้ามันก็จะทำให้หน้าดูแบบ ฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีอะไรอย่างงี้ปะ ไม่ค่อยได้ใช้ซะด้วย อ่ะ ต่อไป นี่คืออีกหนึ่งของแถมที่เขาให้มานี่ ตึง เป็นสติกเกอร์ ของน้องแมวสมาชิกของ Lisa นั่นเองนะคะ แล้วก็มีลายเซ็น Lisa ด้วย แต่อยากร้องไห้มากเลยอะคือ มันไปครึ่งหนึ่งแล้วทุกคนดูดิ คือที่เห็นตรงเนี้ย เนี่ย คือคราบความมันนะคะ มันไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็คืออยากไปแปะที่ไหนก็เอาไปแปะได้เลย อ่ะ กลับหัว โอเค อันนี้คือของแถมชิ้นที่1 2 3 ชิ้นที่3 ชิ้นต่อไป เอาว่าอันนี้แหละวะที่มันเป็นปัญหา เพราะอันอื่นมัน อันนี้มันก็ไม่ได้หกอ่ะ มันดูเต็มมากเลย น่าจะเป็นอันนี้
อันนี้คืออะไรขอดูก่อน
อ่านไม่ออกเลย อ่านไม่ออกจริง ขอดูข้างในแล้วกัน น่าจะเป็น cleansing หรืออะไรไม่รู้ มันเป็นน้ำมัน นี่แหละตัวการ อย่างมันน่ะ อ๋อ เป็น cleanse เดี๋ยวนะ cleanse off oil ก็คือเป็นที่ล้างเครื่องสำอางแบบเป็นน้ำมันนั่นแหละ ได้มาไม่เต็ม เหลือเท่านี้ เพราะว่ามันหกไป แล้วคิดดูปริมาณที่มันหกไป ฝามันไม่แน่นหรอ ฝามันก็แน่นนะ นี่คือเพิ่งบิดเปิดนะคะทุกคน มันก็แน่นของมันอยู่นะ แต่มันซึมออกมาข้างหน้าหมดเลยอ่ะ ไม่กลิ่นโอเคเลย นี่คือได้แถมมาแต่ เหมือนไม่ครบเลยอ่ะ มันเปียกแล้วมันพายอย่างอื่นเละเทะไปหมดเลยเนี่ย
เอาชิ้นไฮไลท์เดี๋ยวทิชชู่แป๊บนึงนะคะ มือมันไปหมดเลยเนี่ย โอ้ my lord ชิ้นสุดท้ายที่เป็นของแถมและเป็นไฮไลท์นะคะ
เขียนว่าอะไรอ่ะ ขออ่านหน่อย MAC กระเป๋า วิธีใช้ ใช้สำหรับใส่ของนะ เอาไปใส่อะไรล่ะ ใส่แกงได้ไหม นี่ เป็นกล่องสีดำๆมาแบบนี้ อันนี้ก็เป็นคอลเลคชันของ Lisa นะคะ ที่เป็นของแถมพิเศษ ซื้อครบ 3,000 บาทเราจะได้สิ่งนี้มาค่ะเต้นเต้นเต้นเอากลับด้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ารักมากเลย ที่สั่งเนี่ย จริงๆอะใจไม่ได้อยากได้เครื่องสำอาง อยากได้กระเป๋า แล้วเอามาก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะพูดจริง เปิดอย่างนี้ เขามีสายโซ่ให้ข้างในด้วย สีแบบจัดจ้านมากข้างในอะ
ก็เท่านี้แหละ ใส่อะไรได้บ้าง ไหนดูดิ ลูกแม่ร่วงแล้วนี่ยังไม่ทันไรเลย อ่ะ ก็ใส่ได้สองสามอย่างอยู่นะ ใส่เข้าไปอยู่ในนี้แหละ เรียบร้อย เปิดก็แค่ดันขึ้น เอ้ยน่ารักแล้วเขามีสายโซ่มาให้ด้วยนะ แบบนี้
เดี๋ยวเราลองคล้องดู อ้าวลองคล้องดู ทำไงวะ เสียงดังไปข้างนอก นี่เรียบร้อยแล้ว น่ารัก ก็คือ ใช้คล้องแบบนี้แล้วก็ จะออกไปไหนก็ได้ น่ารักมากเลยชอบ อ๋อมันเป็นแม่เหล็กโถ นี่ไงปึ๊กมันเป็นแม่เหล็ก น่ารักมากและของแถมอ่ะนับสิมีกี่ชิ้น ได้ของแถมเป็นกระเป๋ามา1ได้ของแถมเป็นลิปอันนี้มาอีก2ได้มิสมาเป็นตัว test 3แล้วก็ได้ตัวเจ้าปัญหา <laughs> Cleanse Off Oil มาอีก1ตัวโอ้โห ก็ถือว่าของแถมเยอะมาก1 2 3 4 4ชิ้นเลยค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะไปตามก็สั่งกันได้เลยนะคะ ถามว่ารอของนานไหมช่วงนี้เขาบอกรอของนานนะเพราะว่าออมรอนานมากนะประมาณ10 วันได้อะรอของอะ7 วันทำการเพราะเขาเขียนไว้แล้วว่าจะจัดส่งเป็นแบบธรรมดาเป็นพัสดุธรรมดาไม่ใช่พัสดุแบบด่วนนะคะงั้นของที่รอ ก็ต้องรอประมาณ7 วันทำการ7 วันทำการนะเน้น7 วันทำการก็คือประมาณ10 วันนั่นแหละ <laughs> ของปกตินะคะก็รอกันไปแต่ก็ของที่ได้มาก็คุ้มค่านะคะน่ารักมากๆก็ชอบมากๆค่ะอันนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามีอะไรน่าสนใจก็จะแวะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วกับ AomZaa พาแกะกล่องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่งหน้าดีกว่า